อ่าสวัสดีครับมาดูกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันดีกว่าครับนัดที่ สิบแปด นะครับผมในคืนวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับคู่แรกนะครับผมย้อนไปนิดนึงนะครับก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็แพ้ไบเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งประตูต่อสามนะครับแวร์เดอร์เบรเมนครับเสมอกับออฟเฟนไฮม์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับก็เสมอกับไฟบวกไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับออกสบวกนะครับเอาชนะฮัมบูร์กไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฮันโนเวอร์ เก้าสิบหกครับเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไป สามประตูต่อสองนะครับสตุตการ์ดครับเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ อาร์ บี ไลป์ซิกครับเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ไปได้ สามประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนตอนนี้กันเลยดีกว่าครับไป ไปดูกันที่ครึ่งตารางบนกันก่อนนะครับผมก็อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับ สิบแปด นัด สี่สิบสี่ แต้มนะครับผมทิ้งห่างอันดับสอง อาร์ บี ไลป์ซิกไป สิบสาม แต้มแล้วนะครับผม อาร์ บี ไลป์ซิกมีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มนะครับอันดับสามชาลเก้ศูนย์สี่ครับมีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับอันดับสี่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มแต่ว่าเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับอันดับห้าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มนะครับแล้วก็อันดับหกเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มเท่ากันนะครับผม มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างนะครับก็มาดู สาม อันดับสุดท้ายที่เสี่ยงต่อการตกชั้นเลยดีกว่าครับผมอันดับ สิบหก นะครับเป็นแวร์เดอร์เบรเมนนะครับมีอยู่ สิบหก แต้มเองครับจาก สิบแปด นัดอันดับ สิบเจ็ด เป็นฮัมบูร์กนะครับมีอยู่ สิบห้า แต้มจาก สิบแปด นัดแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับผม เอฟ ซี โคโลนะครับมีอยู่แค่ หก แต้มจาก สิบเจ็ด นัดเองนะครับผมต้องเร่งเครื่องหน่อยแล้วไม่งั้นตกชั้นแน่ๆต่อกันที่อันดับดาวซัลโวตอนนี้นะครับก็อันดับหนึ่งยังเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับจากไบเยิร์นนะครับสิบห้า ลูกตามด้วยปีแอร์โอบาเมยองนะครับก็จากดอร์ทมุนด์สิบสาม ลูกนะครับ บอลบุนเดสลีกานัดที่ สิบแปด ยังไม่หมดนะครับเหลืออีก สอง คู่นะครับ เอฟ ซี โคโลนจะเจอกับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกนะครับและเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม